ผีแม่หม้ายจัญไร อยากได้พระธุดงค์เอาไปทำผัว ประสบการณ์พระธุดงค์เผชิญผีแม่หม้าย เห็นข่าวพระธุดงค์หลอกขายพระเครื่องแล้วสะท้อนใจ พระธุดงค์สมัยนี้เดินทางเข้าเมืองหลวงแล้วหรือ สิ่งที่ท่านทำจนกลายเป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ มีส่วนทำให้พระรูปอื่นๆเสียหายไปด้วย ปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งหนองอย่างนี้ ในอดีตพระธุดงค์มักจะอยู่ตามป่าตามเขา หรือไม่ก็บำเพ็ญภาวนาในป่าช้า อยู่ห่างไกลจากความเจริญ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ความเข้าใจเกี่ยวกับพระธุดงค์เริ่มเปลี่ยนไป หลายปีมาแล้ว เคยฟังเรื่องประสบการณ์พระธุดงค์ของพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านเมตตาเล่าประสบการณ์เมื่อครั้งที่เกิดปรากฏการณ์ผีแม่หม้ายให้ฟัง จึงขอถ่ายทอดให้ฟังกัน แต่ฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านปุญญราโม กับท่านธรรมวิริโย เดินทางจากภูเก้า มุ่งหน้าสู่วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย วันนี้ท่านปุญญราโม เมตตาเล่าให้ฟัง สรุปว่า จากวัดพระพุทธบาทภูเก้า เดินผ่านเส้นทางระหว่างรอยต่อของอำเภอโนนสังและหนองวัวซอ ซึ่งในตอนนั้นยังเป็นจังหวัดอุดรธานีทั้งสองอำเภอ แต่ปัจจุบันอำเภอโนนสังเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดหนองบัวลำพู ผมปุญญราโม อุปสมบทก่อนที่จะมีจังหวัดหนองบัวลำพูหลายปี หากมีคนถามเมื่อใดว่าเป็นคนจังหวัดไหน ผมก็มักจะตอบด้วยความเคยชินว่าเป็นคนจังหวัดอุดรธานี ผมมากับท่านธรรมวิริโย พักที่วัดพระพุทธบาทภูเก้าหลายวัน พอหายเหนื่อยแล้ว จึงมุ่งหน้าออกเดินทางตามกำหนดการเดิม โดยมีจุดมุ่งหมายที่วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย ส่วนมากเราจะเดินลัดเลาะตามป่าเขา ไม่ได้แวะเข้าหมู่บ้านเป็นพิเศษ หากถึงเวลาค่ำก็จะหาที่พักกลางกรด พักผ่อนตามต้นไม้ ชายป่า หรือชายเขา แล้วแต่จะผ่านพบ แต่ว่าไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านนัก จะได้สะดวกต่อการโคจรบิณฑบาต ประสบการณ์เมื่อครั้งที่อยู่ภูเก้านั้น เป็นบทเรียนที่สอนให้เราต้องจดจำ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฟ้าเริ่มมืดค่ำ มองเห็นแสงสีทองทาบทับขอบฟ้าทางทิศปัจจิม พร้อมกับมีหมู่เมฆไหลเอื่อย เหมือนประหนึ่งจะเป็นสัญญาณว่า วันนี้ฝนน่าจะตกหนัก เราทั้งสอง จึงหาที่หลบฝน เดินทางไปถึงป่าแห่งหนึ่ง ใกล้ชายเขา ทันเวลาก่อนค่ำเล็กน้อย เห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะกับการหยุดพักสำหรับคืนนี้ เดินดูรอบๆเป็นเพียงป่าดอนเล็กๆที่ไม่มีผู้พักอาศัย แต่จากการสังเกต ทำให้รู้ว่าเป็นป่าช้า เพราะยังเห็นกองฟอน ที่ไฟกำลังจะมอดดับ คงเป็นการเผาศพของชาวบ้าน ที่เพิ่งเสียชีวิตมาไม่เกิน 2-3 วัน ป่าช้าเหมาะกับพระป่าเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะไม่มีใครมารบกวนเลย ทุกคนสงวนไว้สำหรับคนตาย และพระธุดงค์กรรมฐาน ก็ชอบพักในสถานที่แบบนี้ คืนนี้เราแยกย้ายกัน พักคนละมุมของป่าช้า กางกลดเสร็จ ก็ได้เวลามืดค่ำพอดี หลังทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้ว ได้แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดแก่เจ็บตายร่วมโลกกัน หากมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากมีสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป จากนั้น ก็นั่งสมาธิ กำหนดจิตให้อยู่ในอารมณ์กรรมฐานตามปกตินั้น คือวิธีที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมา ว่าหายใจเข้า ให้ใช้คำบริกรรมว่าพุทธ หายใจออก ให้กำหนดด้วยคำบริกรรมว่าโธ ชีวิตอยู่กับลมหายใจ และคำบริกรรมพุทโธ จนกระทั่งคำบริกรรมหายไป เหลือแต่ลมหายใจอันละเอียดสงบนิ่ง นานเท่าไหร่ไม่ได้กำหนด พอจิตเข้าสู่สมาธิแล้ว จึงหยุดอยู่ในเอกคตารมณ์นั้น เหมือนกับว่า มีผู้คนจำนวนมาก พากันมารุมล้อมผม บางคนก้มกราบ บางคนไหว้ บางคนนั่งหัวเราะ บางคนนั่งร้องไห้ อริยบถหลากหลายที่คาดไม่ถึง ผมก็ไม่ได้แสดงอาการอย่างใดออกมา ให้พวกเขาเห็น ปล่อยให้พวกเขาแสดงกิริยาอาการต่างๆไปสักพัก พวกเขาก็หยุด พลันนั้น มีร่างหญิงสาวอีกจำนวนหนึ่ง แต่งตัวในอาภรณ์สวยงาม ประหนึ่งนางขัตติยกษัตริย์ที่เคยเห็นในภาพยนตร์โบราณบางเรื่อง พวกนางต่างเดินทางเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผย นางผู้เป็นหัวหน้า นั่งบนเก้าอี้สูง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน ท่าทางประทับนั่ง ประหนึ่งนางพญาก็ไม่ปาน พวกผู้ชาย ที่กำลังแสดงอาการต่างๆ พลันหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย จากนั้น จึงเห็นนางพญาคติยานี นั่งกระซิบให้หญิงสาวสองคน ซึ่งแต่งตัวด้วยผ้าถุง มีเพียงผ้าสบายคลุมไหล่ คนหนึ่งสีเขียว อีกคนสีแดงอมม่วง เดินเข้ามาหา ท่าทางการเดินของเธอนั้น ช่างอ่อนช้อยและงดงามยิ่ง หญิงสาวคนหนึ่งกล่าวด้วยสำเนียงเหมือนบังคับว่า นางพญาต้องการท่านไปเป็นสามี ท่านจะว่าอย่างไร ปุญญราโมจึงบอกเธอไปว่า อาตมาเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พระวินัยไม่อนุญาตให้มีภรรยาได้ และอาตมากำลังบำเพ็ญบารมี เพื่อจะได้พบกับการบรรลุธรรมในพระพุทธศาสนา หญิงคนนั้นบอกว่า นางพญาไม่เคยถูกใครปฏิเสธมาก่อน ชายทุกคนมีแต่หมายปองนาง อยากได้นางเป็นภรรยาทั้งนั้น ทำไมวาสนาเกยมาแล้ว ท่านจึงปฏิเสธด้วยเล่า คิดดูให้ดี ถ้าหากว่าท่านตกลง สมบัติทุกอย่างก็จะเป็นของท่าน ท่านจะกลายเป็นพระราชาครอบครองเมืองแห่งนี้ นางพูดจบ พลันเหมือนกับมีปราสาทผุดขึ้นมาต่อหน้าต่อตา ในปราสาทเต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทองเป็นจำนวนมาก วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างประดับประดาด้วยทองคำเหลืองอร่ามงดงาม ภายในปราสาท มีแต่คนแต่งตัวสวยงามเต็มไปหมด มีเก้าอี้ประดับตกแต่งสวยงาม ว่างอยู่แห่งหนึ่ง ด้านซ้ายมองเห็นนางพญาประทับนั่ง เด่นเป็นสง่า ส่วนด้านขวายังว่างอยู่ เหมือนกำลังเชื้อเชิญให้พระราชาไปประทับนั่ง ปุญญราโมขยับจะก้าวเดินอยู่แล้ว เพราะทนต่อการเย้ายวนของทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไม่ไหว แต่ขณะที่กำลังจะยอมแพ้อยู่นั้น พลันก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เหมือนบังเอิญเดินผ่านมา และกล่าวขึ้นลอยๆว่า ท่านจะไปวัดหินบากเป้งไม่ใช่หรือ ไปยังไม่ถึง ทำไมถึงเปลี่ยนเป้าหมาย จากนั้นก็เดินลับหายไปในราวป่า ปุญญราโมจึงได้สติกลับมาอีกครั้ง พอหันกลับมามองอีกที ทุกอย่างอยู่ในความเงียบ ปราสาทราชวัง พลันหายไปเหมือนไม่เคยมีมาก่อน และหญิงสาวเหล่านั้นก็ได้หายสาบสูญไปด้วย ทั้งหมดเป็นเพียงภาพมายาที่เกิดขึ้นภายในจิตเท่านั้น ปุญญราโมออกจากสมาธิ หันมองซ้ายมองขวา ป่าช้าก็ยังเงียบสงัด ได้ยินเพียงเสียงแมลงกลางคืนส่งเสียงเป็นพักๆ มายาการที่เกิดขึ้นเหมือนความฝัน แต่ทำไมเหมือนกับภาพปรากฏจริง ป่าก็ยังคงเป็นป่า กองฟอนที่อยู่ไม่ไกลนัก ก็กำลังจะมอดดับ ถูกลมรำเพยพัดปรากฏเป็นเพลิงที่คุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้ง แสงจากกองไฟที่เผาศพนั้น มองดูไกลๆ เหมือนดวงตาของสัตว์ร้าย คิดถึงธรรมวิริโยขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ แต่ทว่าคงไปเยือนในยามวิกาลเช่นนี้ก็ไม่ได้ ป่าช้าอาจแฝงไปด้วยอันตรายที่อาจไม่คาดคิดก็ได้ ปุญญราโมจึงได้ตัดสินใจหลับพักผ่อน ภาพมายาต่างๆ ก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย ผมไม่รู้ว่า หมู่บ้านแห่งนั้นยังมีชายหนุ่มเสียชีวิต เพราะผีแม่ม่ายอีกหรือไม่ และผีแม่ม่ายเป็นใครมาจากไหน ผมนั้นก็ยังหาคำตอบไม่ได้ แต่สิ่งที่ได้พบเห็นในขณะที่พักอยู่ในป่าช้าแห่งนั้น ผมมั่นใจว่า พุทธธรรมของพุทธศาสนานั้น เหล่าภูตผีปีศาจทั้งหลายก็ต้องยอมพ่ายแพ้ไป ปุญญราโมสรุป ก่อนจากกันในวันนั้น ปุญญราโมยังบอกอีกว่า หากมีเวลาสวดมนต์มหาสมัยสูตร พวกวิญญาณและเทพพยดาอารักษ์ทั้งหลายเขาชอบฟัง